มองในห้องหน้าต่างออกไปเห็นดาวตกแล้วก็เลยอธิษฐาน ขอให้มีคนมาช่วยสุด้วยเถอะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ ปีนหน้าต่าง
มีหน้าต่าง
ออกจากบ้านหลังนั้นปีนหน้าต่างไปที่ โทรศัพท์สาธารณะ
สาธารณะ
ไปโทรศัพท์ หาแม่
โทรกลับมาเมืองไทย โอ้
บอกแม่ช่วยหนูด้วย
อืม
หนู ลำบากมากหนูกลับไม่ได้หนูติดต่อใครไม่ได้
อืม
แม่ก็เลยบอกว่าจริงเลยลูกทั้งนั้นพรุ่งนี้เวลานี้นะลูก หนูหนีออกจากมาหาแม่ใหม่โทรหาแม่ใหม่ตอนนี้แม่จะไปหาคนมาช่วยหนู
แม่ที่เมืองไทย
แม่ที่เมืองไทยค่ะ
บอกว่าจะหาคนมาช่วยที่เวลลิงตัน
ค่ะแล้ว
ประเทศนิวซีแลนด์
ค่ะพรุ่งนี้ให้หนีออกจากทางหน้าต่างกลับมาเหมือนเดิมเวลาเดิมนี้ มาโทรหาแม่แม่จะไปหาคนมาช่วยลูก
โอ้สุดยอดโอเคคุณแม่ทำยังไง
แล้วหลังจากนั้นสุก็ เดินกลับไปบ้านช่วงนั้นก็กลัวกลัวเพราะว่านิวซีแลนด์มีคนเขาบอกว่าเมารีกินคนแล้วก็กลัว
อ๋อ เมารี
เจอคนก็ตัวสั่นกลัว
มา เมารีคือเผ่าชนพื้นเมืองนะฮะที่แลบลิ้นแลบลิ้นแล้วก็ที่มีสัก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 อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ไม่รู้จริงไม่จริงค่ะแต่ว่าได้ยิน
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
ค่ะได้ยินอย่างนั้นแล้วเรากลัว
เราก็กลัว
หรือว่าเขาพูดให้เรากลัวก็ไม่ทราบ พอหลังวันหลังมาเวลาเดิมสุก็ปีนหน้าต่างออกไปอีกครั้ง แล้วก็โทรหาแม่ แม่ก็บอกว่าหนู แม่เจอคนแม่ไปถามหาที่หมู่บ้านเราเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะชื่อแอนนาเขาไปมีสามีอยู่ที่นิวซีแลนด์
อืม
เขาอยู่แถวอัปเปอร์ฮัตคือไม่ไกลจากที่สุอยู่
อ๋อโอเค
เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะพรุ่งนี้เขาจะมารับหนูนะเขาจะไปที่ร้านเบเกอรี่แล้วก็ ให้หนูเดินตามเขาออกมาเลยนะเขาจะเอารถไปรับ
อ่า
ค่ะ แล้วสุก็รับฟังอย่างนั้นแล้วสุก็กลับบ้านกลับไปที่พักเหมือนเดิมเช้ามาก็ไปทำงาน พอถึงเวลาหนูก็รู้กันนะเพราะเขามานั่งทานเบเกอรี่ทานกาแฟแล้วเขาก็ส่งเขียนจดหมายในกระดาษทิชชู่ให้สุ
เป็นคนไทย
ค่ะคนไทยกับแฟนฝรั่ง
อ๋อ
เขียนจดหมายในกระดาษทิชชู่สุก็ไปเก็บถ้วยกาแฟเก็บอะไรสุก็เจอแล้วแล้วสุก็ เดินออกไปจากกับเขาเลย
อ๋อเขาจ่ายตังค์เขามากินกินเสร็จเขาจ่ายตังค์พอเขาเดินออกเลยเดินตามเลย
ค่ะ เดินตามเลยค่ะเดินออกไปเลยค่ะ
อ่า อันนี้เป็นที่รู้กัน แม่เก่งมากภายใน 24 ชั่วโมงนี้หาคนช่วยได้เลย
ค่ะ ไปตามหาทั้งหมู่บ้านใครมีครอบครัวอยู่ที่นู่นใครมีใคร
แล้วก็มีจริงๆ
จริงมีจริงๆค่ะ
แล้วก็มีคนไทยที่อยู่ใกล้ๆเรา แล้วก็ภายใน24ชั่วโมงเขาก็มาตามนัด
ค่ะเขามาช่วยสู่จริง
แล้วก็สุแล้วก็เขียนจดหมายน้อยส่งให้
ๆค่ะ
เขาเขียนในนั้นว่า
เขาเขียนชื่อเบอร์โทรสู่เห็นแล้วก็รู้ว่าเป็นเขา
อ๋อเขาบอกให้รู้ว่านี่แหละคือฉันเพราะว่าแม่บอก
สู่ก็เลย มาแล้วค่ะค่ะ
เอาไว้ว่าเขาชื่อนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นี้
ค่ะ
เขาก็เลยแบบว่าเขาเรียกว่า identify ตัวเองว่างั้นนะว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฉันนี่แหละใช่แล้ว
ค่ะค่ะ
สุเห็นแล้วบอกเฮ้ยใช่
ค่ะเจ้าของร้านก็เห็นแล้วรู้แล้วแต่เขาทำอะไรเราไม่ได้คือเขาตามเราไม่ได้เพราะว่า
และนัด
มันไม่สถานการณ์ตอนนั้นเขาตามไม่ได้
เขาไม่กล้าตาม
ใช่ใช่ค่ะ
เขาไม่กล้าตามไงแล้วมีฝรั่งด้วยก็คือสามีของคนไทยคนนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
โล่งอกเนาะเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่จบนะท่านผู้ชมยังมีอีก2 ข้อนะ
ยังไม่จบค่ะ
<laughs>
ค่ะแล้วก็ไปพักอยู่ที่บ้านคุณแอนนาหนึ่งอาทิตย์แล้วก็สารภาพกลับเมืองไทยไปซื้อตั๋วกลับเมืองไทยสถานทูต
ท่าน
immigration ของนิวซีแลนด์ก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้ายินดีต้อนรับถ้าคุณจะกลับมาอีกเพราะเราสารภาพกลับ ค่ะเราไม่ได้โดนจับกลับเราสารภาพกลับเองตมก็เลยให้สู่กลับมา เมืองไทย
หมายความว่าไม่ได้อยู่ใน blacklist
ไม่ค่ะเพราะว่าเราสารภาพกลับเอง
ก็ เราสารภาพว่างั้นแหละ
ค่ะค่ะ
ว่าเราถูกบังคับ มันอยู่ในสถานการณ์ที่นั่นเขาก็เลยยังคงให้คุณสุได้กลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชีวิตน่าจะดีขึ้นท่านผู้ชมฮะมาดูข้อ4ครับ ข้อ4รักแท้ ชีวิตของเธอก็เริ่มจะมีรักแท้ แต่มันไม่จบครับ รักแท้ ในคราวหลอกลวง
<laughs>
อะไรกันเนี่ยคิดว่าน่าจะมีรักแท้แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ถูกหลอกเหรอ
เราไม่รู้ดูไม่ออกค่ะสุเป็นคนพูดจริงไม่พูดโกหกแล้วพอเจอคนเสแสร้งสุดูไม่เป็นแต่ว่าสงสัยนิดนึงแต่ว่าขอเวลาดูไปเรื่อยๆประมาณนั้นกว่าจะรู้สึกตัวอีกที มันก็หลุดออกยากแล้วหัวใจมันไปแล้ว
นี่
ค่ะ
ทำยังไงมันเกิดขึ้นยังไงผู้ชายคนนี้คือใคร
คือเขาผู้ชายคนนี้เป็นคนไทยอยู่ที่โคราชนะคะกลุ่มเพื่อนๆแนะนำให้รู้จักกันนี่แหละค่ะตอนที่สุกลับมาเมืองไทยคบกันไปคบกันมาก็ถึงพี่ถึงน้องถึง <laughs> ใช่ไหมคะก็เหมือนจริงจังแล้วหลังจากนั้นก็ สุต้องบินกลับไปที่ออสเตรเลียคือตั้งใจไปที่ออสเตรเลียเพราะมีงานติดต่อมาว่าให้ไปดูแลเลี้ยงเด็กเป็น babysitter ค่ะดูแลเด็ก3คนแล้วก็ติดต่อกันนานๆที6เดือนกลับมาเมืองไทยแล้วก็15วัน10วันก็กลับไปเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ4ปีเขาก็
ตอนก็เป็นแฟนกัน
ค่ะคือถดถอยมากเพราะว่าเขาขอแต่เงินเงินเดือนเราได้มาเหลือใช้ตัวเองน้อยกว่าที่ให้เขาอีกเพราะว่าเขาขอแล้วทั้งที่เราเหนื่อยแต่เขาขอโทษ ก็ใจอ่อนเป็นคนที่ใจอ่อนแล้วมาถึงจะไม่พอใจแต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธ
อย่าบอกนะว่าเป็นเพราะรักเขา
ก็เลยทนค่ะ
ว้าย
ทนทนแล้วเราเลือกเองเราก็ต้องพยายามให้ดีที่สุด พยายามประคับประคองให้อยู่รอด
อืม
ก็เลยกลายเป็น4 ปีต้องทรมานมากที่ต้องหาเงินเลี้ยงผู้ชายตลอด
เราไปหาเงินแต่ว่านะเราไปหาเงินดอลลาร์แล้วเราก็ส่งมาให้เขาใช้เป็นเงินไทย
ค่ะ ใช่ ส่งมาทั้งที่ไม่เห็นด้วยในสิ่งที่ทำแต่ว่าก็หวังว่ามันจะดีขึ้นคิดว่าความรักจะเปลี่ยนแปลงคนให้เข้าใจและเห็นอกเห็นใจเรามากขึ้นบ้าง
เขาขอเขา อืม
แต่ไม่หรอกคนเขาตั้งใจมาหลอกไม่ใช่ว่า เขาไม่เคยรักตั้งแต่วันแรกด้วยซ้ำไป
คำว่าหลอกลวงตรงนี้มันมีความหมายมากกว่านั้นนะฮะ
เขา เงินที่ขอไปทั้งหมดนั่นก็คือไปซื้อยาเสพติด
หมดหมด
มารู้ตัวที่หลัง
หมดกัน
เพราะว่าแม่เขาโทรมาให้ไปประกันตัวเขาเพราะว่าเขาไปทำร้ายร่างกายคนแก่ข้างบ้าน สู่ก็เลยมาประกันตัวเขาออกมาแล้วเขาก็สารภาพกับสู่ว่าเขาติดยาเสพติดเงินที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยเขาไปซื้อยาเสพติดแล้วก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนของเขา ที่เขาไม่สนใจเราไม่มีเวลาให้เราเวลาเรามาหาก็เพราะว่าเขาอยากอยู่กับกลุ่มที่เสพยาเสพติดด้วยกัน เขาไม่เคยมีใครเขารักเราคนเดียวที่ผ่านมาไม่เคยไปเจอผู้หญิงคนไหนที่ไม่มีเวลาให้เราก็คือ
ตอแหล
ที่มี
ตอแหล
ค่ะ
พอมันถึงตรงนี้แล้วเนาะเราเชื่อไม่ได้แล้วดุถูกป่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ที่เขาบอกกันว่า คนที่โกหกไม่ทำชั่วไม่มี ถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่คือการทำชั่วแล้วเกิดขึ้นจากการที่โกหก
ค่ะ สุก็
แบบ
ถามว่าใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ
<laughs> ใช่เหรอที่เขาพูดก็เลย
ก็ไม่ติดต่อกันแล้ว
ค่ะค่ะคือติดต่อกันค่ะติดต่อกันตลอด
แต่ว่า เฮ้ย ก็ยังส่งเงินให้เขาอีกเหรอ ทั้งที่รู้ว่าหนึ่ง
เออ ไม่หลังจากนั้นแล้วก็กลับมาแล้วไม่เริ่มไม่ส่งแล้วแต่
โอเค
ค่ะ
พอกลับไปอยู่ที่ซิดนีย์ใหม่แล้วตอนนี้ก็โอเคเรารู้ความจริงแล้วว่าเขาเล่นยาเขาติดยาอะไรได้ก็เริ่มส่งน้อยลงแล้วก็เริ่มไม่ส่งอะไรประมาณนี้แต่ว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ใจก็ยังตัดไม่ได้ใช่ไหม
ยังค่ะ กลับไป ที่ออสเตรเลียตอนนั้นสู่ก็เริ่มมองหายาเสพติด
ทำไมถึงเริ่มมองหายาเสพติดขอไปข้อ5เลย
ค่ะ
ติดคุกที่ออสเตรเลียครับ ไอ้ที่ผ่านๆมานี่ว่าย่ำแย่แล้วนะ
ค่ะ
ไอ้นี่น่าจะแย่แย่แย่สุดแล้ว
แย่ที่สุดค่ะก่อนที่มันจะดีขึ้นชีวิตมันต้องแย่ลงสุดๆซะก่อน
เอาแต่เขานี้ยังไม่สุดอีกเหรอ
<laughs> ยังค่ะ
ไปจะไป โอ้โห ยังไงล่ะเนี่ย
พอกลับเข้าไปที่ออสเตรเลียเริ่มสอบถามว่ายาเสพติดที่
ออสเตรเลีย
บริสเบนที่ออสเตรเลียนะ
อ๋อตอนนั้นเอาไม่ได้อยู่ที่ซิดนีย์
ค่ะไม่ได้อยู่ค่ะเขาหากันที่ไหนเขาใช้อะไร
อยู่ที่บริสเบน อืม
ก็มีคนแนะนำว่า ถ้าอยากจะรู้เกี่ยวกับยาเสพติดนะบินขึ้นไปซิดนีย์สิไปเที่ยวสถานบันเทิง กลางคืนสิ ถามใครเขาก็รู้ <laughs> สู่ก็เลยบินไปที่ซิดนีย์ไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วก็ถามก็ได้จริง
ทำไมถึงอยากจะไปลองยาเสพติด
ๆอยากรู้ว่าเขาพูดจริงไหม
โอ้ยอะไร
จริงๆอยากจะรู้สิ่งที่เขาพูดกับเรานี่มันจริงไหมเพราะ
เหรออยากจะรู้ เขาพูดว่าอะไรที่เราอยากจะพิสูจน์
เขารักเราเขาไม่ได้มีคนอื่น ที่เขาไม่มีเวลาให้เราเพราะเขาอยู่กับเพื่อนยาเสพติด เราอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันจริงไหมเพราะเรา อยากรู้เพราะอยากจริงๆอยากรู้เพราะอยากจะตัดใจออกให้ได้อยากจะจบ ถึงได้อยากจะรู้เพราะมันยังคาใจถ้าจะจบไปแบบที่ว่าเขายังรักเราอยู่เราก็ไม่อยากจบ
อ๋อ อืม
ค่ะ
คือเหมือนว่า เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีคนอื่น
ค่ะเขารักเรา
ที่คือเขารักเราแต่ว่าที่เขาอาจจะหายไปอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาไปรักยาเสพติด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอยากจะรู้ว่าไอ้ยาเสพติดเนี่ยมันทำให้คนรักได้จริงหรือเปล่า
ใช่เพราะเริ่มจะไม่รู้ว่าสิ่งไหนเขาพูดจริงไม่จริงแล้วไงหลังจากนั้นก็เลย
ก็เลยอยากจะพิสูจน์
อยากจะพิสูจน์ค่ะว่า
ว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าเขาไปติดยาเสพติดแล้วเขารักกับไอ้ยาเสพติดจนกระทั่งไม่มีเวลาอยู่กับเราเนี่ยจริงไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอยาก ใช่อยากจะรู้
ก็ อยากจะ ตาย
ก็ไปซื้อมาลอ
ก็ ลองดู
งดูค่ะ7 วันแรกก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเล่นเขาแล้วก็เหมือนเดิมสูบใช้สูบนะคะไปซื้อยาไอซ์
อืม อืม
มาสูบแล้วก็ไม่รู้ว่ามันสมควรจะเป็น feeling ยังไงมันจะเป็นยังไงบอกไม่ถูก
อืม
จนกระทั่ง เกือบเดือนมั้งคะเริ่มรู้สึก feel ของมันได้
แล้วได้อะไรแล้วได้คำตอบอะไร
แล้ว ได้คำตอบว่าเออจริงอย่างที่เขาพูดนะเขาโทรมาเราไม่อยากรับสายเขาแล้ว
<laughs> เอาละเว้ย มันจะดีหรือไม่ดีเนี่ย
คือ เออเราทำได้เพราะปกติแล้วเขาโทรมาเราต้องรับแล้วก็ต้องจ่ายเงินโทรโอน
เออ
คราวนี้เออเริ่มไม่อยากจะ สนใจแล้วเออถูกปล่อยโทรไปแล้วก็อยู่ในวงในชีวิตของเราเลย ค่ะ
อยู่ในไอซ์ของเราอยู่อะไรเรา
ค่ะค่ะ เขาก็ตามง้อโทรที่ตามง้ออยากจะได้เงินนั่นแหละแต่สู่ก็รู้สึกว่าสู่ไม่สนใจเออไปตั้งนาน
ไม่สน
จนคิดว่าเออดีว่ะ <laughs> ดีตรงที่ว่า
เราลืมเขาได้
เราลืมเขาได้นะเรากล้าปฏิเสธเขานะ ก็เลยตัดสินใจว่าต่อไปนี้ฉันจะใช้ตรงนี้แหละเพื่อที่จะให้ แยกทางออกมาจากเขาให้ได้เพราะว่า ตราบใดที่ยังอยู่กับเขาชีวิตฉันก็คงจะต้องทำงานหาเลี้ยงผู้ชายไปอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเพราะตัวเราใจอ่อน
อืม อืม
แต่ถ้าไม่มีเขา วันหนึ่งเราหาได้ เริ่มต้นใหม่เราหาเองได้ โดยที่ไม่มีเขาดีที่สุดแล้ว
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ